ครับวันนี้ก็ มาแปะสติกเกอร์น้ำอ้อยนะครับ พอดีมีออเดอร์เข้ามาพอดี บริเวณนี้กำลังสวย นี่นะครับ สติกเกอร์นิดนึง หวานเย็นชื่นใจครับ ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะ จะทำแต่เฉพาะ พรีออเดอร์อย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำไว้รอ ถ้ามีลูกค้าสั่งถึงจะ ได้ทำนะครับ รถก็วิ่งเยอะจริงๆ วันนี้มีฝนตก 100% แต่ตอนนี้ยังไม่ตกเลย อุณหภูมิก็ลดลงมาแล้วนะครับตอนนี้ กลางคืนก็อาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ก็นอนได้สบายๆ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ